สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมสุมุตุเลนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Granny นะครับผม รีบเดินเลย เดินดูของ เปิดดูไม่มี เฮียไม่เหี่ยวนะ ไม่เอาจะไม่ยุ่งกับคุณยาย อุ้ยมันครีมนี่หว่า เอาไปตัดสายไฟเลยจังหวะนี้เฮียไง คุณยายอย่าเพิ่งมานะ เวลาก่อนแป๊บนึง ตัดเลย ไปเลย โอเค นี่อันนี้กระป๋องอะไรอะ ไม่สน เลขหนึ่งเหรอ เฮ้ยคุณยายมันเดินไปไหนวะนะ อุ้ยเหี้ยเหี้ยตกใจหมด โอ้เรียบร้อยเหี้ย เจอฮีโร่คลาส S เข้าไปเหี้ยกระบองเหล็กแต่อันนี้กระบองไม้ เชี่ยคุณยายฮีโร่คลาส S น่ากลัวนะ ไม่ธรรมดา หูดีจัดเลยอะ อันนี้เหมือนจะเป็นกุญแจไป ไปไหนวะไอ้อันนั้นอะ เชี่ยแบบเตือน เออ หนีห้องแมงมุม จำได้เหี้ยเคยโดนแมงมุมกัด ล้มเลย อ่ะ หาต่อครับทุกคนหาต่อ อยากท้าทายอำนาจมืดว่ะ นี่ มันจะมาปะวะ อุ้ย ตาแดงเลย ตาแดง โมโหละสิ โมโหละสิ จะเอ๋ โอ้ยเหี้ยโดนเลย ดีนะมีกำแพงบังไว้อยู่ ไม่งั้นตกใจกว่านี้อะ ถือตุ๊กตานิดๆหน่อยๆไม่ได้ แค่นี้ต้องตีกันเลยเหรอ เกินไปเปล่าบางทีอ่ะ ของรักของหวงเหรอ ฮะ เฮ้ย เสียง เสียงเพลง คุณยายอยู่ใกล้ๆเหรอ เชี่ยเริ่มน่ากลัว โอ้ นั่นไง ไอ้แก่หัวงอก ฮีโร่คลาส S เชี่ย ฮีโร่คลาส S กระบองไม้ ก็มาดิ ก็มาดิ จุกเลย เชี่ย เก่งจริงก็ตามมาดิ ไปกิน เอาไปกิน อู้ติดติดจิบหายเกือบแล้วไง ขึ้นบนเลย เฮียเห็นอีก สตันแมน สตันแมนเว้ย สตันแมน โทษที ว้า วิ่งต่อ มาปะวะ เชี่ยคนนี้ไม่เห็นจริง อุ้ยระยะเผาขนเลย เจ๊เอ๋คุณยาย เห็นปะว้าวเหี้ยตกใจหมด ขนลุกจริง เฮ้ยติดอะไรอ่ะ เฮ้ยติดติดโต๊ะเหี้ยเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาพื้นฐานการเล่นเกม Granny นะ นี่คือ basic ของการเล่นเกมนี้เลย มาเปล่า มาเปล่า เฮ้ย ไม่มาจริงเออ ปกติมันจะมาแล้วเนี่ย ไม่เชื่อ มันต้องมาบ้างแหละ อืม ไม่เห็นหรอก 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 อุ้ยเหี้ย เชี่ยวสุดท้ายแล้วเออ ไวจังวะ โอ้โห เลือดเต็มเลยอะ ผมว่าไม่รอดว่ะวันเนี้ย ผม ผมไม่รอดแน่นอน แต่ก็ไม่แน่ หลบก่อนเลย เวียมึงมาทำไมตรงนี้เนี่ย เฮ้ย มึงเหยียบกับดักแล้วมึงไม่เป็นไรเลยเหรอ มึงคุณยายอะไรเนี่ย เชี่ยแม่งคุณยายแกนนี่เหยียบกับดักไม่เป็นไรเหรอ คืออะไรอะ คือเป็นกับดักตัวเองแล้วเหยียบแล้วไม่เป็นไร แต่คนอื่นเหยียบแล้ว เจ็บเหรอ ไม่ใช่แล้ว เฮียมึงตัวอันตราย ฮีโร่คลาสS Granny กระบองไม้ หุ้ย เอ้า เอากูเดินถอยหลังเหรอ เอา moonwalk เฉยเลยเมื่อกี้ อะไรวะ อือหือ ฉากกันตายอย่างงี้รู้เลยคืออะไร หันซ้าย หันขวา นี่ หือยายขายรักแร้บ้างนะ game over เรียบร้อยแพ้ ก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับเกม Granny ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย